ท่านประธานที่เคารพกระผมนายชวนหลีกภัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชาธิปัตย์ กระผมนั่งไกลหน่อยนะครับเพิ่ง เดินทางมาจากจังหวัดตรังเมื่อสักครู่นี้ครับนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่อยากจะขออนุญาตท่านประธานในเวลาสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตกเดือนเดียวเราเสียชีวิต นายตำรวจมือชั้นเยี่ยมเราไปถึงข้าวนาย เมื่อคืนนี้ กระผมไปร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระราชวงศ์ ที่วัดคลองน้ำเจ็ด จังหวัดตรัง เนื่องจากร้อยตำรวจเอกทรงพล เป็นชาวจังหวัดตรัง เป็นเด็กเก่งของจังหวัดตรัง ผมคุ้นเคยกับครอบครัวตั้งแต่รุ่นคุณปู่จนถึงปัจจุบัน ก็ มีข้อมูลที่จะกราบเรียนท่านประธานเมื่อมาดูงบประมาณของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้เราไม่สามารถที่จะ เอาคืนชีวิต9ชีวิตในช่วงเพียง1 เดือนกลับคืนได้ แต่เราไม่ควรปล่อยให้ สูญเสีย สิ่งที่มีค่าที่สุด คือชีวิตคนเหล่านี้ไปโดยไม่คิดจะแก้ไขเตรียมตัวป้องกัน โดยสถานภาพของ อากาศยานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องกราบเรียนท่านประธานว่า มีโอกาสที่จะเกิดเหตุนี้ขึ้นอีก เพราะเหตุว่าสถานภาพขณะนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์71 ลำ ใช้การได้ 24 ลำ อยู่ระหว่างซ่อม 27 ลำ รอปลด 20 ลำ พูดง่ายๆ 24 ลำที่ใช้การได้ คือหนึ่ง ในเครื่องที่ตกและเสียชีวิตครั้งสุดท้าย3 คน สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่อง ที่เรานึกว่าเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้ ความเสี่ยงนั้นก็แน่นอนครับ แต่ว่าการสูญเสียไม่ใช่เพราะไปปะทะกับคนร้ายแต่สูญเสียเพราะเครื่องมือ ที่ไม่มีคุณภาพมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สุด ผมกราบเรียนท่านประธานว่า ในส่วนตัวแม้จะไม่รู้จักอีกสองท่าน แต่ว่า เป็นที่รู้กันในหมู่นักบินว่าพันตำรวจตรีประเทือง ชูเลิศ เป็นยอดนักบินคนหนึ่ง ร้อยตำรวจเอก ธินกฤษสุวรรณน้อยเป็นช่างเครื่องชั้นเยี่ยม ฝีมือคนเหล่านี้ คือมือหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกทรงพลที่ผมพูดถึงนั้น อย่างที่ผมกราบเรียนก็คือ เป็นนักเรียนที่เก่งคนหนึ่งของจังหวัดตั้งแต่เป็นนักเรียน ตัดสินใจเป็นนายร้อยตำรวจ แล้วตัดสินใจมาเป็นนักบิน ไม่อยากจะอยู่ในงานเดิม ซึ่งเบื่อหน่ายที่จะต้องวิ่งเต้นเพื่อเป็นนู่นเป็นนี่ ก็ขอมาอยู่ในหน่วยงานนี้ เราสูญเสียบุคคลเหล่านี้ทั้ง มีฝีมือและมีอุดมการณ์ผมจึงไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก แต่เมื่อดูสภาพแล้วก็เห็นว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกได้ครับท่านครับ จึงอยากจะขอทบทวนว่าการซ่อมบำรุงซึ่งปรากฏงบประมาณปีนี้ตั้งไว้ 950 ล้านเหมือนปีที่แล้ว ก็มีข้อคิดจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทำงานด้านนี้ บอกผมว่าหนึ่ง ขอให้จัดงบประมาณให้พอในการซ่อม อันหนึ่งที่พูดส่วนตัว แต่ไม่ขอพูดในนามของข้าราชการก็คือการ หาผลประโยชน์จาก การซ่อมบำรุง มีการพูดถึงขนาดว่าหน่วยงานอื่นด้านความมั่นคง อาจจะมีการทุจริต แต่กรณี งบประมาณการซ่อมบำรุงนั้นเขาจะไม่ยุ่ง แต่ก็บอกแต่สำนักงานตำรวจเนี่ย เอาไม่เลือก มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อกล่าวหา แต่เพื่อความยุติธรรมกับเจ้าหน้าที่ที่สุจริต ก็ขอเรียนว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่หน่วยงานต้องรับไปพิจารณา ผมกลับเรียนสั้นๆท่านประธานว่าสิ่งที่เราป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในระยะอันใกล้ก็คือว่า ดูว่า สถานภาพของ 24 ลำที่ใช้อยู่นั้น มีสภาพเป็นอย่างลำที่ตกเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมหรือไม่ เพราะลำนี้ เพื่อนที่ส่งข้อความมาว่าเครื่องอยู่ในสภาพใช้ไม่ได้บินไม่ได้ ผมเลยโทรศัพท์ไปคุยกับคนที่ส่งข้อความครับ เขาบอกว่าเขาส่งไลน์จริง และเพราะคืนวันที่ 23 ก่อนวันที่จะบินนั้นเขาอยู่ด้วยกันครับ ผมก็คิดว่านักบินเขาก็รู้ครับว่าเครื่องอยู่ในสภาพที่ใช้ไม่ได้ แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติปล่อยเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่อยากตำหนินะครับ แต่ว่าคิดว่าขอให้เป็นตัวอย่างทบทวน เพื่อไม่ให้เราสูญเสีย บุคคลที่เป็นกำลังสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและของบ้านเมือง มากไปกว่านี้อีก หวังอย่างยิ่งว่าขอให้รายนี้ เป็นครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุอันเกิดขึ้นจากความบกพร่องของอะไร เกิดความบกพร่องของเครื่องบิน ทราบว่า สำนักงานตำรวจมีเครื่องบินหลายยี่ห้อครับ เพราะฉะนั้นการซ่อมบำรุงก็จะไม่เหมือนของทัพอากาศ คือเมื่อเครื่องใดเสีย บรรดา ผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องบินนั้น หรือที่ก็เรียกว่า dealer ก็จะรับไปดูแล ระบบการซ่อมก็เลยไม่เป็นระบบ ซึ่งผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ในกรรมาธิการ คงจะช่วยดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ เพราะมันมีตัวอย่างที่ดี เช่นของทัพอากาศซึ่งก็มีระบบซ่อมที่ดี ผมก็กราบเรียนฝากท่านประธาน เพื่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้พิจารณาต่อไป และผมก็จะ เรียนให้ทาง ประธานกรรมาธิการกิจการตำรวจได้นำเรื่องนี้ไปหารือในชั้นกรรมาธิการต่อไปกราบขอบพระคุณครับ